ห้องด้วยราคาเริ่มต้นที่หลักสิบ นี่คือสภาพผนังบ้าน
เขียว
เขียวเกินเฮ้ยตกอย่าตกดิ ทั้งสี่คนจะลองดูนะ
มีบางอย่างผิดพลาดลองอีกครั้งนะ
ดูว่าคุณเห็นเหมือนผมหรือเปล่า เอาเลยหนึ่งสองสามสวัสดีครับผมมายวันนี้นะครับ วันนี้เรามาถ่ายรายกัน 24 ชั่วโมงอีกแล้วนะครับ วันนี้ดูข้างล่างนะครับ เราจะเอาตัวรอด 24 ชั่วโมง ในโบสถ์ร้างกลางทะเล บอกเลยครับอันนี้ผมก็แอบกลัวนิดนึง เราไม่ได้ทำอะไรแบบน่ากลัวแบบนี้ตั้งแต่วัดร้าง เดี๋ยวเปิดไฟฉายหนึ่งสอง ดู ร้างกับโรงเรียนร้าง แต่รอบนี้โบสถ์ร้างกลางทะเล แล้วทำไมมันมีคนหนึ่งแอบข้างหลังครับ
เออมันหายตัว
ทำไมมันมีคนหนึ่งแอบข้างหลังครับ
หายตัว หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
แอบทำไมอ่ะ
มามอบก็มอบ
แอบทำไม
หายตัว
มอบอะไรครับ ไม่ใส่เสื้อ24 ชั่วโมงเออ
เอ๊
ไหนบอกว่าจะไม่มีทางลืมเด็ดขาดไง
นี่คือรอบที่สองที่เอ็มลืมบอกเลยเอ็มไม่มีวันลืมเอาเสื้อมา
ไอเอ็มนี่แม่งเจ็บแล้วไม่จำจริงๆเลยนะไอเอ็มเนี่ย
ดูเสื้อที่ใส่นี่เสื้อยิบสีสีเขียว มีสีขาว แล้วก็มีสีแดงครับ ซึ่งคุณซื้อได้ที่ Line @MMN Shop และวันนี้เราก็มาก็คือว่าถ้าก็ใครอยากจะสั่ง ใช่
หารู้ไหมว่าไอเนี่ยคือที่นอน
เอ็มทิ้งเองนะ
เป็นคนทิ้งเองนะ
คือผมเข้ามากับพี่บอยก่อนคือตรงนี้มันไม่มีน้ำเลย
มันแห้ง
มันแห้งเลย แต่ตรงที่เขาอยู่มีน้ำ
ศาลาคนโสดเปียก
ใช่สารคนสดเปียกแน่ เปียกน้ำตาแน่ โดนแน่แน่
คือทีมไม่มีเมียนะครับผมตั้งแต่เรามาฝั่งนี้ทีมนั้นเขาก็แค่ ยืนมองแบบ พวกคุณไม่มีเมียนะ
พระเอก MV ขิงเราอะ
แต่ดูที่เขายืนนะครับ เห็นไหมเขาก็แค่ยืนแล้วมองอย่างเดียว มีปัญหาหรือเปล่าอ่ะ มองแบบนี้ทำไม
อะไร
ดูฝั่งนู้นคุณไม่มีอะไรเลย ในนี้เรามีเต็นท์ด้วย
แล้วอะไร
จะเอาอะไร
แล้วอะไร
เราแค่อยากอวดว่าเรามีแต่คุณไม่มี
เออเรามีแล้วคืนนี้จะนอนยังไง ไม่มีจะนอนยังไง
ของเรามีที่ที่ไม่เปียกน้ำ แล้วลุงจะนอนยังไง
ไม่เปียก
เขาไม่ได้นอนตรงนี้เขาต้องเข้าไปในนอนในโบสถ์
เออ
พูดเองนะจะนอนในโบสถ์งั้นผมนอนตรงนี้
อ่ะ
เอ้า
มันไม่ได้อยู่ในโบสถ์
มันบอกว่าอยู่ในโบสถ์24 ชั่วโมง
เออไม่ได้อยู่ศาลาเฮ้ยบ้า
เออ
อันนี้บริเวณโบสถ์
เออ
อันนี้อะไรทางเข้าโบสถ์อันนี้ทางเข้าเฉยๆไหมทางเข้าโบสถ์
ใช่
คุณจะนอนที่ไหนก็ช่างแม่งรู้แค่ว่าเรามีเต็นท์กับทุ่งนอน
เออ
ก็คืออยากให้รู้ว่ามีแหละ อยากรู้ว่ามีอยากรู้ว่าผมมีนะอย่างนี้ใช่ไหม
ไอเอ็มพูดอะไรเดี๋ยว
เนี่ย
ตัดผมสมองมันไปแล้ว
สมองเบลอแล้วเราตัดผม
สมองไปเดี๋ยว
อ๋องแองหมดแล้ว
เนี่ยบูลลี่อ่ะ
เอางี้ ไอ้นี่ไม่ได้ปล่อยหยุดตัดผมเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าปล่อย
เต็นท์ของเราใหญ่กว่า2 เท่า
ฝั่งนู้นก็นอนยากเหมือนกันเอาลองนอนให้ดูหน่อย
คลิปนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้เอาตัวรอดร่วมกันนะครับอันนี้คือแบบ
ขิง24 ชั่วโมง
<laughs> ขิงจริงกลัวว่าฝนจะตกเดี๋ยวเก็บอันนี้ใต้ศาลาแล้วก็บินโดรนไปดูว่าโบสถ์มันเป็นยังไงเพราะจากมุมนี้มันยังดูเล็กแต่ผมว่า มันใหญ่มันต้องใหญ่แน่ ถ่ายตอนนี้แหละถ่ายเขาเดิน
มาดู
เอาเพียว
ไปเยี่ยวมา
ที่ไหน
ฮะ
เอาเพียวลงสะพานเหรอ
ไปไหน
ไม่นี่
เพียวออกจากสะพานเพียวผิดกติกานะ
แล้วไม่บอกด้วย อ้าวเบียร์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไกลติดตัว
ไม่เกี่ยว
เอาเพียว
กันไกลหายเดี๋ยวหาแป๊บนึง
เออ
แล้วเบียร์ออกไปทำไมไม่บอกอ่ะ
บอก
บอกใคร
บอกพี่อ่ะ
ไม่ใช่
ห้ามออกไป
ใคร ไม่มีใครนะ
24 ชั่วโมงในนี้
ถ้าเพียวบอกว่าจะออกทุกคนจะปฏิเสธเอ้ยอย่าเพิ่งไปต้องขับ
พี่คุยกับ พี่คุยกับหลวง พ่ออยู่ บอกใครอ่ะ ไม่บอกใครเอาจริงบอกใคร
บอกเนทเนี่ย
อะไร
ไม่บอกอันนี้เหมือนตอนที่เราแข่งกิน10,000 แคลที่แต่ละคน
ราคาคือปังนะแล้วลดอีกได้ไหมเนี่ยลดไม่ได้หรอ
คนนี่ก็จะเป็นตา ยายแล้วก็ผมอะ SPD นี่คือรูปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะ SPD ยังแบบเป็นเด็กแบบเบาะยังไม่รู้จัก YouTube เลย จนทุกวันนี้นะ ผมมีคนติดตามเยอะมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนติดตามทุกคนนะ ที่จะทำความฝันของผมให้เป็นจริงในวันนี้นะ อันนี้นะ ผมไปตลาดผมก็ซื้อปลาซื้อกุ้ง
อ๋อเดี๋ยวเราก็อาจจะมีแบบว่าเหมือนมี
ซื้อหมูอย่างเงี้ยครับ
ขั้นตอนนิดหน่อยค่ะอย่างเช่นเดี๋ยว
อ๋อมีขั้นตอนต้องเข้าไปในห้อง
ได้ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาต
โอเคครับได้ครับผม แล้วก็ กางเกงผมจะหลุดแล้วครับที่นี่มีขายกางเกงไหมครับดูดิกางเกงหลวมมากขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ถ่ายว่า
ถ่ายคลิปครับลง YouTube กางเกงผมหลวมมากเลยครับ ขอกุญแจได้ไหมจ่ายตังค์แล้วน่ะ
อ๋อเดี๋ยวพอดีอาจจะต้องขออนุญาตแบบทำการตรวจเช็ครถให้อีกรอบหนึ่งก่อนนำออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องตรวจเช็ครถก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจเช็ครถกันก่อนนะครับผมก่อนเรารถออกหนักไหมครับพี่ โอเคครับตอนนี้นะเราได้เปลี่ยนชุดใหม่หมดแล้วเพื่อความสุภาพนะครับเมื่อกี้พี่ตกใจไหม
ไม่ตกใจอะไรค่ะ
ไม่ตกใจเท่าไหร่นะครับผมก็คือถ้าใครจะเข้ามาซื้อแลมโบนะเราต้องเข้ามานั่งในห้องนี้แล้วก็สร้างรถที่เราอยากได้เริ่มต้นนี่แหละครับพี่
เริ่มต้นที่19.8 ล้านค่ะ
รถเปล่าๆ19,800,000มาดูว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างสีขาวนี่คือไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับงั้นผมเอาสีขาวครับทุกคนต่อไปครับมาในส่วนของล้อนะผมอยากใส่ล้ออะไรเนี่ยเพิ่มเงินเท่าไหร่นะพี่
580,000
580,000โอ้ผมเป็นคนชอบแบบรถขาวใช่ไหมต้องเป็นเบรกเหลืองเท่าไหร่ครับเบรก
145,000ค่ะ
ฮะ
พัน พันค่ะ
145,000แค่เพิ่มสีอะพี่แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อรถที่เท่ที่สุดของตาผมครับบวกไปอีก145,000ครับเห็นรถแลมโบว่าข้างหลังอะมันจะเป็นคล้ายๆคีบไงแต่ผมอยากโชว์เครื่องอะครับมันต้องใส่อะไรครับ
ก็ใส่เป็น transparent engine bonnet
อ๋อ
เป็นแบบโชว์เครื่อง
ดูนะฮะว่ากระจกบานนี้จะเท่าไหร่กัน
650,000ค่ะ
650,000
อะไรนะพี่
650,000ค่ะ
ฮะ พี่กระจกบ้านผมทั้งสตูยังไม่ถึง600,000เลยนี่กระจกรถจริงไหมเนี่ย
กระจกแบบ
600,000นะครับเราจัดไปครับเพื่อความเท่ครับน้องๆมาที่ภายใน
ภายในก็จะมีให้เลือกเป็นเดินได้ค่ะ
อ๋อ
แบบเบาะ
ผมเดินได้ครับ
เดินได้
เดินได้ตั้งแต่เด็กแล้วครับอันนี้เดินได้
จะบ้าหรือไง
หมายถึงว่า stitching ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเลือกสีได้ค่ะ
อ่ะผมเอาสีได้สีเหลืองเท่าไหร่ครับพี่
102,000ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีเย็บหัวหมอนค่ะ
ฮะพี่เย็บหัวหมอนคืออะไรอ่ะเฮ้ย อ๋อมันจะเป็นโลโก้เอาไว้เซลฟี่อ่ะถ้าแบบไม่มีใช่ไหมเราขับแล้วเราเซลฟี่อ่ะเฮ้ยขับรถอะไรอ่ะแต่พอมีปุ๊บเซลฟี่ปุ๊บหลบนิดนึงให้เห็นเฮ้ยขับแลมโบอ่ะโอ้เท่าไหร่ครับอันนี้
109,000
ฮะฮะฮะ100,000 109,000ไปครับจัดไปครับกับโลโก้หัวหมอนตาผมชอบกินโอเลี้ยงต้องมีที่วางโอเลี้ยงหน่อยเท่าไหร่ครับที่วางแก้ว
87,000ค่ะ
87,000ครับนอนๆอาจจะเป็นที่วางแก้วที่แพงที่สุดในโลกนะครับ87,000เอาจัดไปครับ
แล้วก็จะมีระบบยกหน้าค่ะ
เท่าไหร่ดูนะครับผมมาดูกันว่า นี่ไม่เหมือน